พี่ขอเริ่มเรื่องพี่เกตก่อน
ค่ะ คู่จิ้น
แมนแมนคุยกันยังไงเออคู่จิ้นกลับมา
return
คู่จิ้น return ไม่
กำเนิด
คืนชีพ
แมทว่าจริง ๆ มันเหมือนกับแบบว่า เอิ่ม เหมือนกับจังหวะ
โบบะอย่างนี้เหรอ
เออจังหวะ เพราะว่าจริง ๆ เราคุยอย่างนี้กันตลอดเรื่อยๆมาอยู่แล้วอะค่ะ
มันแบบว่ามวยถูกคู่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่มวยถูกคู่อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือสนิทกันแล้วเราก็คุยแบบจังหวะนี้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ แล้วก็คือแบบเหมือนมองตาก็คือรู้มุกอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
เหมือนแฟนๆก็เชียร์เพราะเหมือนต่างคนต่างโสดพี่เทสเขาก็โสดนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนนั้นเขาก็บอกว่าเขาโสดตลอดเวลา
อ่ะ
อุ๊ย
อยู่แล้ว
อ๋อเห
อุ๊ย
ว่
รอ
แม่รู้อะไรม
า
อ่ะพี่ตั้งใจฟังแมทแล้วเนี่ย
า
เออแมทไม่เห็นว่าเขาจะเคยแบบยอมรับอุ๊บ
ว่ายังไง
เอ้ย
เออจริงๆจริงๆตกใจมากเพราะคนจับมาจิ้นกันว่าเออมีหยอดกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดง
แมทน่ะไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าก็คืออย่างที่บอกว่าเล่นละครมาด้วยกันเยอะ แล้วก็เป็น <laughs> คู่จิ้น แบบสมัยก่อนมาด้วยกันอยู่แล้ว จะบอกว่ารุ่นบุกเบิก <laughs> เออดูแก่เลย
ทำไมมันนานไป เออแสดงว่าเชียร์ไม่ขึ้นเลย
นะ
เชียร์ไม่ขึ้น
ก็คือหมดลุ้นไปเลยเหรอคะ
ถ้าสมมติ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ไปเลยเหรอคะ
ลุ้นได้แบบว่าแมทว่าจริง ๆ เหมือนบางทีคนดูเขาก็คงแบบว่า ชื่นใจชุ่มฉ่ำเหมือนเหมือนกับเรา
ฟิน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 
อ่ะ
ดู
ครับ
ดาราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แมทว่าเขาก็คงเข้าใจแหละว่าเออสองคนนี้มันแซวกันเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้ชุ่มฉ่ำมันได้แบบสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลุ้นได้คำ
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาจี
ลุ้นได้ขำ
บเราขึ้นมาจริงๆเงี้ย
ถ้าเขาเดินหน้า
ถ้า
มันมี
ล่ะคะ
สมมติ
วันนั้นมั้ยหรือมันเคย
ๆคิดภาพไม่ออกเลย
ถ้าเหตุการณ์
เดินพอไปออก
อ่ะคิดภาพไม่ออกจริง ๆ แล้วก็ไม่กล้าคิดด้วย
มันเคยมีลื่นล้มในการจีบ
เรื่องเรา
มีมั้ยมีมั้ยหรือว่าไม่มีเลย
ไม่มีค่ะแบบไม่มีไม่มี
หรือว่าเรารู้นิสัยผู้ชายคนนี้
ผีผลักก็ไม่มี
ว่าเขาเป็นคนไลฟ์สไตล์ยังไง
ฉันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว
เออ
<laughs> รู้ไส้รู้พุงอ่ะแล้วก็แบบว่าคือมันเกินที่แมทว่ามันจะแบบลงเอยแบบนั้นน่ะคือเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากพี่เกดก็เป็นอีกคนนึงอ่ะที่ไม่ใช่เพื่อนผู้หญิงที่แบบรู้ทุกเรื่องของแมทใช่ค่ะพี่เกดให้คำปรึกษาได้ดีแบบดีมากๆมากๆ
เออ อ่า เพราะว่าพี่เกมมีคำหนึ่งเขาบอกว่าเขาดีใจที่เห็นแมทกลับมาสดใสและยิ้มได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะวันนี้เขาก็เพิ่งพิมพ์มาอย่างเงี้ยแหละว่าแบบดีใจที่สดใสจริง ๆ ปกติเขา ก็จะเป็น feel ผู้ชายอ่ะ ให้กำลังใจอย่างมากก็เธอ
ศิลานีมะเขาเป็นศิลานีมะ
แค่เนี้ย ศิลานี เป็นถ้าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาแบบให้คำปรึกษาทุกเรื่องเขาเป็นอีกคนนึงไม่ใช่เป็นอีกคนนึงน่าจะเป็นคนเดียวอ่ะในวงการแล้วก็เป็นเพศผู้ชายด้วยปกติเราจะแบบปรึกษาเพศผู้หญิงอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าพี่เกดเป็นผู้ชายอย่างที่บอกว่ารู้ทุกเรื่องความลับความเลิฟ
ผู้ชาย แล้วคำปรึกษาเขาดีไหม
ดีมากค่ะ
ใช้ได้เลยใช่ไหม
ดีมากจริง ๆ จนงงว่า เอ๊ะทำไมไม่ให้คำปรึกษาตัวเองบ้าง
โอ้
กำลังจะถาม
ก็คือแมทก็ยกให้เขา
แรง
กำลังจะถาม
เป็นตำแหน่งพี่ชายที่แสนดี
พี่ชายที่แสนดีค่ะ พี่ชายที่แสนดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เขานิสัยดีแบบนี้ไม่น่าจะโสดนะเขาอะ
ก็จริง
เราอยากอวยพรทำไมให้พี่ให้สาวๆเหมือนขาย
แต่ว่าเขาพูดว่าโสดเราก็ต้องบอกว่าโสดถ้าเจ้าตัวเขาโสดเราก็ต้องบอก
แม่รู้
แต่
โสด
อะไรมาแม็กบอกมา
ในใจแม็กเหมือนว่าไม่เชื่อในคำที่เขาพูด
อย่าให้พูดดีกว่า เดี๋ยว
ความลับที่เก็บไว้อะค่ะแม่
เราเลิกคบกันไม่ได้ค่ะเพราะเราต่างเก็บความลับ
อ่ะไม่อย่างไงให้แม็
ล้อเล่นล้อเล่น
ที่ทำให้เรามันไว้ใจหรือมั่นใจในตัวพี่เกรซคะที่เราบอก
เขาบอกว่ามั่นใจเลย
บอกว่าแบบที่เราปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยขนาดนี้
ก็อย่างที่บอกคือพี่เขามีวุฒิภาวะที่ดีแล้วก็มีพี่เกดเขาเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตมากๆแต่แมทเนี่ยจะใช้อารมณ์นำพา
เออ
ซึ่งเราก็ต้องแบบเหมือนพาตัวเองเข้าไปหาแบบสตินิดนึงให้เขาแบบช่วยแบบ ฉุดกระชากลากถูเราขึ้นมาว่าแบบแมทสติอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหลายๆเคสที่เกิดขึ้นกับแมทก็คือพี่เกรทก็คือเป็นหนึ่งใน
เขาเป็นคนมีสติ
การให้คำปรึกษาในชีวิตเรามาโดยตลอด
ใช่ค่ะทุกเรื่อง
ไม่งั้นฝากบอกสาวๆที่จะมาเป็นแฟนพี่เกรทหรือว่าโปรโมทพี่ชายเราหน่อยว่าเขาดีแค่ไหน โอ้ทำไมดีเยอะ
ไม่โปรโมทอ่ะไม่โปรโมทห่วง
ไม่ต้องฝากแล้ว เอา
เออ
หวัง
ส่งไป
ห่วงไม่อยากให้เขาไปเป็นของใคร
โอ้โห
แต่เขาก็ไม่เป็นของเรา
นิสัยของเขามันน่าทะนุถนอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเขา ก็เห็นถามกี่ครั้งว่าแบบพี่เกดเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่จะแต่งเมียถามเขาแบบนี้เมื่อไหร่จะแต่งเมียเขาบอกว่ายังเธอยังเธออย่างเงี้ย
ถ้าในแง่เขามาปรึกษาเราบ้างมะ
เรื่องของเขาอะไร
คือเขาอ่ะจะไม่เริ่มเปิดประเด็นมาที่แมทก่อนแต่ถ้าแบบ มีอะไรที่เราคุยกันแล้วมันไปถึงแบบหัวข้อนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้ถึงกับปรึกษาเพราะว่าอย่างที่บอกคือพี่เกดเขาเป็นคนแบบว่า เขาใช้ชีวิตได้อย่างดีอยู่แล้วค่ะ
มาถึงเรื่องเรา ที่เราไปออกแฉแล้วพี่น็อตก็แซว ว่า
โสดค่ะ
ยังไม่ได้ถามว่า
อ้าวยังไม่ได้ถามเลย
ไม่ต้องถาม
ยังไม่ได้ถามว่าโสดเลย
ไม่ต้องถาม
ยังไม่ได้ถามว่าไปญี่ปุ่นกับใครหรือว่ายังไม่ได้เริ่มคำถาม
ไม่ต้องถามค่ะ
อ่ะแล้วมีอะไรอยากบอกถ้าไม่ได้ถามมีอะไรอยาก
อ่าเออ
ก็โสดค่ะฝาก ฝากทุกคนบอกว่าแมทโสด
แสดงว่าภาพใดๆก็คือ
และกดดันไหมเพราะว่าแบบว่าคนก็จับตาแบบว่าเรามีรูปลงรูปอะไรคนก็จับตามองตลอดเลยว่าแบบ
ไม่มีนะ
เหมือนเวลาแบบพี่นายไปไหนแบบว่าอยู่กับผู้ชายคนไหนใกล้ๆคนไหนคนก็มองว่าเออคนนี้หรือเปล่า
คนจับตามอง
เราทุกคนต่างเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
พี่ถามว่าทำไมวันนี้แมทดูสดใส ดูยิ้มได้แบบยิ้มได้เกินร้อยอ่ะ
ตายิ้มอ่ะ
ฉัน happy ไง
อ๋อ
จริงๆ
happy เพราะอะไร
happy เพราะอะไรด้วยเรื่องอะไรอะไรทำให้ happy
ฉัน happy เพราะว่าฉันได้ กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเรื่องละครเราถามมาสุดท้าย
อย่างโสดนี่คือ
เตรียมมาเหมือนกัน
พี่แมทอย่างโสดนี่คือโสดสนิทไหมหรือไม่สนิท
เราอยากรู้ว่าที่หัวหิน มันอาหารอะไรอร่อย
เออ
สนิทจ้าโสดสนิทจ้า
สนิท
คือเขายังไม่เชื่อนะ
เขานี่ใครอ่ะ
ทำไมตอบเสียงเบา
โอ้ย
ไปหามาเขาชื่อเฟรม
เอ๊ะ
คนนี้เขามียังไงหรือเปล่า
รู้วงในนะ
มียังไงคืออะไร
ไม่หมายถึงแบบว่า
ไม่คนนี้คนชื่อเฟรมเนี่ยเขาอะไรยังไง
เออ
แมทมีเพื่อนชื่อเฟรมเยอะมาก
อ๋อ แต่คนนี้เขาถ่าย IG story และแท็กเรา
เออ
อะไรนะ
ถ่าย IG story แล้วแท็กเรา
ถ่าย IG story แล้วแท็กแมทภีรนีย์
เพื่อนแมทแท็กแมททุกคน
โอเค
พี่รุ้นอ่ะ
อ่ะไม่งั้นเข้าใจแต่พี่เราถามว่าคนชื่อเฟรมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
มันมีหลายคน
อ่ามีเฟรมที่พิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะยังไม่มีใครพิเศษเลยค่ะ
โอ
อ่ะไม่งั้นถามว่าในมุมมองความรักของเราณวันนี้ตอนนี้เลยอะ
เป็นยังไงบ้าง
ทิศทางมันเป็นยังไง
ฉันกลัวพี่ชายฉันยังกลัวอยู่
เออ
เออฉั
เธอจะกลัวความรักครั้งใหม่เหรอ
นไม่ได้กลัวความรักก็อยากมีความรักอยู่ค่ะอย่างที่พูดไปในรายการหลายทีว่าแบบ ไม่ได้กลัวมีความรักหรือกลัวที่จะคุยกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแต่ว่าแบบมันยังไม่อยาก มันยังไม่อยากจริงจังกับ คนอื่นคนอื่นหมายความว่าอยากโฟกัสที่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอยากโฟกัสที่ตัวเองคือเล่นกีฬาที่ตอนนี้แบบอยากจะเอาจริงเอาจังแล้วก็กลับมาถ่ายละครซึ่งก็เริ่มถ่ายไปแล้วแล้วก็บทก็คือยาวมากแล้วก็แบบคือเหมือนต้องใช้พละกำลังในการกลับมาถ่ายเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าหายไปนานเลยแล้วก็ ต้องแบบต้องเอาตัวเองให้ดีก่อนอะเอาตัวเองให้แบบ ให้มีความสุขให้ happy เหมือนกับตอนเนี้ยค่ะแล้วก็เราจะส่งมอบความสุขไปให้คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเอาพูดตรงๆกลัวผิดหวังอีก กลัวผิดหวังอีกเพราะว่า ก็ไม่เถียงเลยว่าเป็นคนทุ่มเทกับความรักมากๆมาโดยตลอดแบบทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนนึงจะทำได้แล้วแต่ว่ามัน ในการทุ่มเทนั้นมันไม่ประสบผลสำเร็จซึ่งมันไม่มีใครผิดนึกออกไหมคะเราก็เลยแบบว่าโอเคอยากจะพักก่อนเท่านั้นเองแบบยังคือก็ไม่ได้ปิดว่าไม่ได้คุยกับใครเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าจริงจังไหมก็คือหมายถึงว่าเรามีใจ ที่แบบจริงใจมอบให้คนที่คุย อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องรีบต้องเป็นแฟนต้องยังไม่ใช่แฟนนะตอนนี้ต้องคือต้องไประบุสถานะอะไรอย่างเงี้ย มันยังก่อนนะคะ
แสดงถ้าเห็นออกมาอะไรออกมาก็คือยังเป็นเพื่อนยังไม่มีสถานะตอนคนรักหรือแฟนอะไรอย่างงี้ถูกปะ
ก็ถ้าพูดตรงๆก็ได้ค่ะพูดตรงๆแบบนั้นก็ได้
แล้วแมทรู้สึกไงหลายคนดีใจกับรอยยิ้มของเราที่แมทกลับมายิ้มได้แบบว่า
แมทก็ดีใจกับตัวเองแมทก็ดีใจกับตัวเองที่โอเคพอเหมือนกับว่าพอเราอยู่ในเรื่องอะค่ะหรือว่าในวงนั้นนะคะเราจะไม่รู้ตัวหรือเราจะมองไม่เห็นแต่พอเมื่อเราก้าวออกมาแล้วอะเราหันกลับไปมองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแมทก็เพิ่งเข้าใจ วันนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือ แฮปปี้ มากๆสุดๆ
เราได้คุยกับตัวเองไหมว่าต่อจากนี้ไปฉันจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขโดยที่มีฉันเพียงคนเดียวในชีวิต
คุยตลอดค่ะคุยตลอดเพราะว่าที่ผ่านมาแบบทั้งในชีวิตเลยนะแมทมัวแต่ไป มัวแต่ไปให้คนอื่นมาเป็น
คือกังวลกับคนรอบข้าง
ใช่ให้คนอื่นมาเป็นสำคัญ
อืม
กว่าที่จะให้ความสำคัญตัวเองอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกคือแมทกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองแบบมากๆเลยพยายามถามตัวเองแล้วก็ นึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
ไม่งั้นเรากลับมาเป็นตัวเอง100%ยังที่แมทภีรนีย์เคยเป็นมา
ตอนเนี้ยเกิน100เลยแล้วก็รู้สึกตัวเองมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ
อย่างคนรอบข้างของแมทเองอะคะเขาได้เห็น part นี้ของพี่แมทแล้วเขาเป็นยังไงกันบ้างได้มี feedback คนรอบ
ใครนะคะ
คนรอบข้างเขาสบายใจกับเรามากขึ้นใช่ไหม
ข้าง
กับสิ่งที่ผ่านมา
คนรอบข้าง คนรอบข้างแมทคือแมทโชคดีดีมากๆเลยค่ะคือเขาไม่เคยทิ้งแมทแล้วก็ทั้งตำหนิทั้งสั่งสอนทั้งให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นพอแมทมาถึงวันนี้คือแบบคนรอบข้างแมทแบบทุกคนคือ happy ไปด้วยอะแมทเห็นรอยยิ้มแล้วก็แววตาที่แบบว่าเออมันเหมือนสะท้อนภาพของตัวเองที่แบบเมื่อก่อนเขาก็เป็นห่วงเราเราก็เป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เรา happy เขา happy
นิวแมทของแท้
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละครกับพี่แอน
ค่ะ
สรุปคือเปลี่ยนชื่อเรื่องหรือว่ายังไง
เออ จริงๆจริงๆในกองเราทีมงานนะคะยังไม่มีการสรุปชื่อเรื่องนะคะคือเราก็ได้มีการคุยกันเหมือนกันว่าแบบเออตกลงจะเอาชื่อนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ล่าสุดจนถึงตอนเนี้ยคือทางทีมงานเราก็ยังไม่ได้สรุป
ก็คือยังไม่ได้เคาะ
ใช่แล้วทีนี้มันก็เห็นเหมือนกันที่ได้มีการพูดถึงเรื่องชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกแปลกใจประหลาดใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นประเด็นมาได้แบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ได้
อืมอืม
สรุปเลยค่ะ
อืม เพราะจริงๆอ่ะคนมองว่าพระเอกก็คือไมกี้
ค่ะ
ส่วนแม่ผัวก็คือพี่มาช่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมรู้ว่าคนช่องเดียวสิ
ก็คือ
หนึ่งเขายังไม่เปิด
อ่ะแล้วณวันนี้ที่คุยกับพี่แอนมันตอนนี้มันเริ่มกระบวนการไหนแล้ว
จริงๆคือเราก็พูดกันอีกว่าเรายังไม่มีใครเปิด คือยังอยากแบบว่า ทำงานกันไปเงียบๆก่อนอะไรเงี้ยคือใช่หลายหลายหลายอย่างใช่หลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวพูดอย่างนี้ดีกว่าก็เลยยังไม่ได้แบบว่าเปิดทุกอย่างอย่างเป็นทางการแต่มันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
แต่มันเป็นเซอร์ไพรส์
แต่ทุกคน
อืม
ก็พูดเราก็โอเคโอเค
อืม